วันนี้นะคะนักเรียนชั้นป สองทับสองนะคะ จะเรียนอยู่ในหน่วยที่สามเรื่องครัวป่านะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านเนื้อหาของบทเรียนเพิ่มเติมจากเมื่อวานนะคะ การเรียนในวันนี้นะคะหนึ่งคุณครูนี้จะให้เด็กๆฝึกการอ่านออกเสียงเองในสไลด์ โดยวันนี้คุณครูจะไม่อ่านให้ฟัง แล้วก็จะไม่ชี้ให้อ่านนะคะ รอบแรกคุณครูนี้จะให้พวกเราเปิดไมค์อ่านด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะอธิบายการทำงานในแบบฝึกหัดนะคะ เมื่ออธิบายเสร็จแล้ว คุณครูนี้จะให้คนที่ยังไม่ได้อ่านเมื่อวานนะคะ ให้อ่านคนละหนึ่งหน้านะคะอ่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณครูนี้จะให้เด็กๆทุกคนเปิดไมค์นะคะ บอกย้ำอีกคำหนึ่ง วันนี้คุณครูไม่อ่านให้ฟัง แล้วก็ไม่ชี้ให้อ่าน ให้เด็กๆออกเสียงอ่านนะคะ คุณครูรู้ว่ามันเวลาเราอ่านไม่พร้อมกันอยู่แล้วไม่เป็นไรนะคะ แต่ฝึกการออกเสียงพูดออกเสียงคำอ่านนะคะ พร้อมแล้วนะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เปิดไมค์รอเลย เปิดแล้วนะคะ อ่ะพร้อมแล้วทุกคนเริ่มเลย ควานโค
ที่
ออก
เดิน
แต่ฉัน
วานทู
ที
ขี่ พายคะแนะ มี ขาและน้ำไหล นั่งบนกูฐ
บน
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ด้วยใบ
ตามด้วยใบโบกและใบบัว พร้อมทั้งพังโคน ทำหน้าที่ขน
ทาง
ของ
คน
ใช้ ตาง
ทำห่น้าที่ขนของใช้ต่างๆ
อ่ะเก่งมากนะคะ ต่อไปไปหน้าต่อไปนะคะ ทุกคนอ่านนะ เริ่มค่ะ
ขบวนช้าง
บวนช้าง
เดิน
เดินเข้า ช้างเดินเข้า ลึก
ใหญ่
ต้นไม้สูงใหญ่ มองไม่เห็นท้องฟ้า ภูผา และน้ำใส ร้องเพลงเสียงดังลั่นป่า ทั้งสองคน
โดน
โยนหิน ข้าว
ที่
เตรียมมาให้พร้อมเปิด
เปิดหอ ออก หัวเราะ ตัวงอ เพราะ ใน มีเนื้อเค็มกับน้ำพริกและปลาเหมือนกัน
เก่งมากนะคะ ต่อไปไปสไลด์แผ่นที่สามนะคะ อ่าบ่ายมากแล้วเริ่มเลย
บาย
บาย
โค ใหญ่
ใหญ่
ด้วยกัน
ใหญ่ช่วยกัน
จาก คน
ของ ลงจากหลังคา
หาร เด็ก
เตรียมอาหารเด็กเด็กช่วย
กองไว้
กิน
โอเค เยี่ยมมากนะคะ ต่อไปไปสไลด์แผ่นต่อไปนะคะ อ่า เริ่ม
ข้าวปลาให้
ข้าวปลาให้
เด็ก
กินเด็ก
ข้าว
ใช้กระบอกคือการใช้กระบอก
ข้าว
มา แทนหม้อ และนำข้าวไปเผา
ไฟ กระบอกไฟ เหมือนย่างข้าว
ไฟเหมือนเผาข้าวหลาม
โอ้โห เก่งมากนะคะ ต่อไปสไลด์ต่อไปนะคะ อ่าเริ่มค่ะ
น้ำใสทำ กินจาก ก็จับปลาใน ได้หลายตัว
ได้หลายตัว
ความสะอาด
ขาดแล้ว
เสียบ
ไม้
เอาดิน
อา ดินเหนียว
ให้
เอาดินเหนียว
เหนียวให้ คน
ตัว
แล้วเอาไปย่าง
ให้
ให้หมด
ทั้งตัว
ตัว
แล้ว เอาไปย่างไฟให้สุก
เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากนะคะ อ่า สไลด์ต่อไปนะคะ แผ่นสุดท้าย อ่าเริ่มเลยค่ะ
ส่วน
คนอื่นอื่น
ไป
ไป
เก็บใบตอง
ใบ ตองมาทำ
มา
ใช้แทนกัน
แท
บางคนไปเก็บ
น บางคนไป
พริกมะเขือ ที่
มะ
พวกป่าโยนเมล็ดทิ้งไว้
ขาม ไว้แล้ว
แล้วพืชพวก โตตามธรรมชาติ บางคนไปเก็บผัก เก็บมาห่อ ใบ เตยแล้วหมก ใส่
แล้ว
ใต้กองขี้เถ้า เมื่ออาหาร
เมื่ออาหาร
ใบตองดึง
ก็ แล้ว
แล้ว
กิน มีความ
กินกันอย่างมี
อ่า โอเคนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ อ่านออกเสียงได้ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทีนี้คุณครูนี้จะถามคำถามทบทวนนะคะอ่ะคำถามที่หนึ่งนะคะ ภูผากับน้ำใสนั่งบนหลังช้างชื่ออะไร
ไม่ปี
ปีน
พายมะปีนถูกต้องนะคะ อ่ะทีนี้ครูนี้ถามต่อว่า พาย พายช้างชื่ออะไรที่ทำหน้าที่ขนของ
โคน
ชื่ออะไรคะ ช้างตัวนั้นชื่ออะไร อ่า พังโคนค่ะ ทีนี้ระหว่างทางเดินเข้าป่าใช่ไหมอ่ะ ขบวนช้างนะคะ ก็เดินเข้าไปในป่า ระหว่างเดินเข้าไปในป่า ได้ยินเสียงสัตว์อะไรที่ร้องเสียงดังกังวานไปทั่วป่าเลย
ภูผา
อาบน้ำใส
ภูผาและน้ำ
ภูผาและน้ำใส
เอาใหม่นะคะ ฟังเสียงดีๆ ฟังใหม่ ฟังคำถามคนนี้ก่อน ระหว่างทางที่ขบวนช้างเดินเข้าไปในป่า มีเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งที่ดังกึ่งก้องไปทั่วป่าเลย
จักรจั่นครับจักรจั่นค่ะ
โอเค ถูกต้อง เสียงนั้นคือเสียงของจักจั่นใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ครูนี้ถามต่อไปว่า ทำไมพ่อของภูผาถึงหยุดพักบริเวณใกล้หนองน้ำ
เพราะมีอาหารปลาอยู่ในบึงค่ะ
อ่าเพราะว่าหนึ่งละพ่อของภูผาเป็นคนช่างสังเกตใช่ไหมคะ ระหว่างทางเดิน พ่ออาจจะสังเกตว่า เออ บึงแห่งนี้นะ มันน่าจะมีปลา มีกุ้งหอยปูปลาเยอะนะคะ เราสามารถนำมาทำอาหารได้ใช่ไหมคะอ่ะนี่คือลักษณะของคนที่ช่างสังเกตนะคะอ่ะคำถามต่อไป ระหว่างที่หยุดพักข้างๆบึงเนี่ยภูผากับน้ำใสมีหน้าที่ทำอะไรคะ
ร้องเพลง ร้องเพลงค่ะ
เก็บกิ่งไม้ครับ
อ่าเก็บกิ่งไม้แห้ง เก็บกิ่งไม้แห้งมาเพื่อที่จะใช้ในการก่อไฟประกอบอาหารใช่ไหมคะ ทีนี้พ่อของภูผาทำเมนูอะไรให้ทุกคนกิน
ปลาอบดินครับ
ปลาอบดินค่ะ
อ่าปลาอบดินนะคะ ส่วนคนอื่นมีหน้าที่ทำอะไรคะ
เก็บไปเก็บใบตองค่ะ
ไปเก็บใบตอง ไปเก็บผักหรือว่าเก็บอาหารป่าที่สามารถทานได้ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะ เก็บมาแล้วเอามาทำอะไร
เอามาทำอาหารเอามาทำอาหาร
ทำอาหารด้วยวิธีการยังไงคะ
เอามาทำ
เอามาหมกกับขี้เถ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเอามาหมกกับขี้เถ้านั่นเองนะคะ แล้วก็จะทำให้อาหารสุก เอ้า แล้วคนที่เดินทางเข้ามาในป่าเนี่ยเขาหุงข้าวยังไงคะ
ใช้กระบอกไม้ไผ่
ก็ใช้ข้าวที่ใส่น้ำก็เอาไปใส่ไฟให้สุก
อ่า หุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่ใช่ไหมคะ เป็นเหมือนกับการทำอะไรคะทำข้าวหลามใช่ไหมคะ อ่าทีนี้นะคะฟังนะคะ เด็กๆอ่านแล้วจับใจความได้แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูนี้จะให้ทำงานในหน้าที่ ยี่สิบสาม แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวคุณครูนี้อาจจะอธิบายการทำงานให้ฟังนะคะ แล้วจะให้คนที่ยังไม่ได้อ่านเมื่อวานนะคะ อ่านเพื่อเก็บคะแนนนะคะ การเข้าเรียนในวันนี้คุณครูนี้เก็บห้าคะแนน สองคะแนนเป็นคะแนนการเข้าเรียน อีกสามคะแนนเป็นคะแนนการอ่าน เข้าใจไหมคะอ่าตอนนี้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม เปิดไว้นะคะ เดี๋ยวครูนี้ฉายให้ดู
ก็แม่ก็
อ่าหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ โจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าให้อ่านคำแล้วเลือกคำไปเติมในช่องว่าง ให้ได้ใจความอ่าดูก่อนนะ ทีนี้คำที่เขาให้มามีทั้งหมด ห้า คำ และ ห้า ประโยค เขาให้เลือกคำที่อยู่ในก้อนเมฆยึกๆแบบนี้นะคะ เอามาเขียนลงให้เหมาะสมกับประโยค เอามาดูก่อนว่าคำที่หนึ่งเขาให้คำว่าอะไรมา
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม คำที่สองคือ
กระบองไม้ไผ่
ไป
ใบไผ่ คำที่สาม
ค่ะ
สัมภาระ ใช่ไหมคะ
มาละ
อ่า คำที่สี่ค่ะ
กระจัน
จักจั่น คำที่ห้า
ดินเหนียว
ดินเหนียว ฟังคนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ข้าวหลาม ใบไผ่ สัมภาระ จักจั่น แล้วก็ดินเหนียวนะคะ อ้าว ตัวอย่างในประโยคที่หนึ่ง อ่า นาวาอ่านให้เพื่อนฟังค่ะ อ่านประโยคนี้ให้เพื่อนฟังนาวา เปิดไมค์ครับ
ใสได้ยินเสียงจุด ๆ ดังไปทั่วทั้งป่า
อ่า ภูผาและน้ำใสได้ยินเสียงจุดจุดจุดดังไปทั่วทั้งป่า
นางควรมีหน้าที่
ประโยคที่หนึ่งน่าจะเอาคำว่าอะไรมาเติม
จักจั่นค่ะ
อ่า เอาจากคำว่าจักจั่นมาเติมนะคะ เด็กๆอ่านเองคิดเองนะคะ อ่า ทีนี้ให้เด็กๆทุกคนทำงานนะคะ ระหว่างทำงานคุณครูนี้จะให้เพื่อนที่ยังไม่ได้อ่านเมื่อวานได้อ่านนะคะ ใครเสร็จแล้วรอก่อนนะคะ สามารถวาดรูประบายสีตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณครูนี้จะกลับไปสไลด์
เสร็จแล้วระบายสีกระทง
อันเดิมนะคะ คนอื่นปิดไมค์นะคะ คนอื่นปิดไมค์นะคะ
จะได้
อ่ะ คนที่ยังไม่ได้อ่านเมื่อวานนะคะ เอา เอาใครก่อนดี ชิติพัฒน์ครับ ชิติพัฒน์อยู่ไหม
อยู่ครับ
เปิดไมค์ด้วยนะคะ คนอื่นปิดไมค์นะ อ่าชิติพัฒน์เริ่ม
พายม้า
ควาน
พายม้า
ควานโคน
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวนะซัมเมอร์ดูสไลด์ครูนี้ค่ะ
พายม้า ควร ควานพล และ ควรวิ่งออกเดินทางแต่เช้าตรู่
ควาน
ควานพล ขี่พายม้าปิน มีภูผาและ น้ำใส
นั่ง
นั่ง
บนบน
บน ภู ช้าง ข้างหลัง ตามตัวใบโบก และและ
ระบายสี
และ ใบบัว
พร้อมทั้งพังโคน
ของ
พร้อม
พร้อมทั้งพังโคน
ที่
ทำหน้าที่
ใหญ่พาช้างตัวเล็กไปกินเอียง
ของใช้
ขนของ
ขนของ
ร้านใบไผ่ ใช่ไหม
อ่ะ
ใช้ต่าง
โอเคครับ ทีนี้คนต่อไปนะคะ เลิศวัดค่ะ นาวาเปิดไมค์ครับ อ่ะนาวาพร้อมนะ อ่ะเริ่มเลย
ขบวนช้างเดินเข้าป่าลึก
ควรมีหน้าที่
ต้นไม้สูงใหญ่ แถบมอง
ควรมีหน้าที่ขนสัมภาระ
ไม่เห็นท้องฟ้า ภูผาและน้ำใส ร้องเพลงเสียงดังลั่นป่า ทั้งสองคน ร้องจนหิว จึง
น้องบ่นอนติ
หยิบข้าว
บ่นอน
ที่แม่เตรียมไว้ ที่แม่เตรียมมาให้ พอเปิดห่อข้าวออก ทั้งสองหัวเราะจน ตัวงอ เพราะข้าวในห่อใบตอง มีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขาม เหมือนกัน
โอเคครับเก่งมากเลยนะคะเอาคนต่อไป
คุณครูนี่คะทำเสร็จแล้วค่ะ
จ ริญญาค่ะ อ่ารู้แล้วค่ะวาดรูปตกแต่งระบายสีรอลูกจริญญาค่ะลูก
ไม่ใช่รอบเดียว
วาดรูปตก
น้องอายอยู่ไหมคะ
คุณครูแค่อ่านตรงนี้เฉยๆคุณครูสุ่มเรียกตรงนี้คุณครูสุ่ม
เดี๋ยวนะ
คุณครูแค่อ่านจบ
เอาอายมาอ่านค่ะอายเปิดไมค์ด้วย
คุณครูไม่เรียกหรอก
อ่าเริ่มเลยค่ะ
บานมากแล้ว
ควานโพ
วันโพส่ง
สั่ง
อู่
สั่งหยุดพัก
สั่งหยุดพัก
ใกล้บึงใหญ่
บึงใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยกันขนของลงจากหลังขับหลัง
เพื่อเตรียม
เพื่อเตรียมอาหารเด็กๆช่วยกันเก็บกิ่งไม้แห้งมาก่อไว้
กองไว้อ่าโอเคค่ะทำงานต่อนะคะใครเสร็จแล้วระบายสีรอนะคะทีนี้คนต่อไปนะคะคนที่ยังไม่ได้อ่านจิรัชยาค่ะโฟกัสเปิดไมค์ค่ะ
พ่อของ
อ่าเริ่มค่ะ
พ่อของภูผาจะหุงข้าวป่าให้กินเด็กๆลง ข้าวป่าคือการใช้กระบอกไม้ไผ่มาหุงข้าวแทนหม้อ แล้วนำไปเผาไฟ เมื่อเผาเหมือนเขาเหมือนเผาข้าวหลาม
โอเคค่ะเยี่ยมมากนะคะต่อไปศิลวัฒน์ครับ
พ่อของน้ำใสทำปลาอบดิน จับปลา ใส่ จับปลาในบึง ได้หลายตัว หลังจาก ทำความสะอาด แล้ว เสียบ ไม้เอา ดินเหนียวพอกตัวปลาให้ นานจน มิดทั้งตัว แล้วเอาไปย่างให้สุก
อ่ะทีนี้นะคะสตังอ่านคำนี้ใหม่ สตังอ่านคำนี้ใหม่ค่ะ
ให้หนาจน
อ่าพอค่ะพอคำนี้อ่านว่าหนานะคะอ่าโอเคครับเยี่ยมมากนะคะ คนต่อไปปรินปรินอยู่ไหม
อยู่ครับ
ครับอ่ะปรินเริ่มเลย
สอง
กับคนอื่นอื่น
ส่วนคน อื่นอื่นไปเก็บ ใบตอง มาทำ
คนที่
กระ
ทำ
กระทง
กะ
ใช้ แนว
แทน
แทนการ คน ไป เก็บ อิ มามออะมะ มะเขือ ที่ พวก ช้าง ชาวป่าโยนมะ เมล็ด ทิ้งไว้ แล้ว พืช พวกนี้ โต ออาม ตาม ธรรมชาติ ป่า บางคน ไปเก็บ ผักป่า เห็ด เห็ด มา ห่อ ใบตองตึงแล้ว หมก ไว้ ท้อง พอง ขี้เถ้า มอ เมื่อ หา อาหาร สู่ สุกะ ทุกคน เกก็ ก็ พร้อม พง มือ กัน มา มี หัว คู
ความสุข
ความสุข
อ่า โอเคค่ะ นะคะ คนต่อไป ไหนใคร พัสวีพิษค่ะ โมเดลพร้อมนะคะ โมเดลอยู่ไหม
เมื่อวานหนูอ่านแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ โอเค ขอโทษด้วยสันโลก คุณครูลืมติ๊ก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใครยังไม่ได้อ่าน นพสิทธิ์อ่านหรือยัง
อ่านแล้วครับ
ครับ อ่ะ ในห้องนี้น่าจะอ่านแล้วทุกคนนะคะ อ่านแล้วทุกคน อ่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆอ่านครบทุกคนแล้วนะคะ คุณนี้ก็กลับมาที่หน้าจอนะคะ ทีนี้เสร็จไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ ทีนี้ฟังนะคะ
แล้วครับ
ใครยังไม่เสร็จยกมือให้ดู อ่า
มี
ทำต่อนะคะ ทำต่อ ทำให้เสร็จ อ่ะ ทีนี้ถ้าส่วนมากเสร็จแล้วนะคะ คนไหนยังไม่เสร็จทำต่อนะคะลูกนะ ทีนี้